ตกแบบแรงเลยแหละบ่าวไทยว่า เพราะว่าตกที่บ้านแบบหนักเลยเนาะ
ตอนขึ้นมาทางก็แบบชุ่มๆ
ที่เมื่อวานครับ ที่บ่าวไทยกับสาวเปียผ่าไข่ให้พี่น้องดู ตูมพอดีสวยครับเห็ดระโงกขาว
ปลาใหญ่แท้เนาะ
คือใหญ่คักเนาะป๊าดเห็ดผึ้งดำครับ
เงาหนึ่งค่ะ
เป็นเง่าเลย เรียงตัวเป็นบอยแบนด์เลยครับ เห็ดระโงกแดงเนาะ
ค่ะ
เห็ดระโงกเหลืองนะเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ถ้าแดงดงขาจะเป็นแบบลายๆเนาะ อันนี้แค่ว่าเหลืองนี่ครับ เจอแล้วครับทุกคนป๊าดเห็ดแดงหนา ดอกงามแต่ว่าขามันสวยแน่นอน เอาละครับทุกคน ได้เก็บเห็ดผึ้งดำแล้วป๊าด
อุ้ย ขาไหม
สองดอกครับ พอได้เล็มอยู่เนาะ
ป๊าดติด
ดอกสวยสีสวยดีขนาดครับผมป๊าดสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่ สิบห้า แล้วนะครับ เดือนมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าเลาะหาเห็ดคือเก่าครับ หมายป่าวันนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ มาครับทุกคนมาดูดอกแรกแหกหมายของเรากัน เป็นหมู่เลยครับผมโอ้หลายดอกเลยบอสาวเปีย
หลายดอกอยู่ค่ะ
นี่ แล้วก็นี่อีก มาเด้อพี่น้อง เมื่อกี้บ่าวไทย
ถ่ายรูปนะ
<coughs> หยุดกล้องไปถ่ายรูปครับ จะได้มีหน้าปกสวยๆลงให้พ่อแม่พี่น้องดูกัน เมื่อวานฝนตกเนาะสาวเปีย ตกแบบแรงเลยแหละบ่าวไทยว่า เพราะว่าตกที่บ้านแบบหนักเลยเนาะ
ตอนขึ้นมาทางก็แบบชุ่มๆเนาะ
ทางเละอยู่ครับขึ้นมา กี่จูมห้าหกจูมป่ะ ตรงนี้เป็นเห็ดระโงกเหลืองเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวบ่าวไทยกับสาวเปียจะไปจะพาพ่อแม่พี่น้องไปดูตรงที่เมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียเก็บไข่เยอะๆเนาะ
ตรงนั้นเป็นเห็ดระโงกขาว
น่าจะขึ้นใหม่อยู่นะครับ ที่เมื่อวานครับ ที่บ่าวไทยกับสาวเปียผ่าไข่ให้พี่น้องดู โอ้ยจะบานอยู่แล้วเนาะ นี่ครับ ถ้าเกิดเป็นจูมก็จะเป็นตูมเป็นใหญ่ๆแนวนี้ติ เห็ดตรงนี้เป็นแบบนี้เนาะสาวเปีย
ค่ะ
ตูมพอดีสวยครับ เห็ดระโงกขาว
ปลาใหญ่แท้เนาะ
คือใหญ่คักเนาะ
ค่ะ
คือมีไข่เดียวเนาะ เสียดายครับ
โอ้ สวยมากเลย
ตูมหนึ่งครับ เห็ดระโงกแดงดง จูมหนึ่งบานหนึ่งครับ เห็ดระโงกแดง ป๊าดเห็ดผึ้งดำครับ
เงาหนึ่งค่ะ
เป็นเงาเลย โอ้ยอ่อนตอนขาดิเนาะสาวเปีย
<laughs> น่ารักขนาดดอกเห็ด
เห็ดปวกครับ คือมีดอกเดียวเนาะ เห็ดปวกดอกเดียวเนาะสาวเปีย
ค่ะ เอ้า ขาอยู่ไหนเนาะเนี่ย
ขาอยู่ลึกมากครับเห็ดปวกนี่ ต้องค่อยๆนะ
โอ้ ขาดซ้ำ
ขนาดค่อยๆเอายังเอาขึ้นมาไม่สุดเลยทุกคน
งามขนาด
ตรงที่เก็บดอกใหญ่เมื่อวานครับ ที่เก็บจูมใหญ่ๆ คือยังมีดอกเล็กเนาะสาวเปีย
ค่ะ สเปียได้บานหนึ่งแล้ว
เรียงตัวเป็นบอยแบนด์เลยครับ เห็ดระโงกแดงเนาะ
ค่ะ
เห็ดระโงกเหลืองนะเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ถ้าแดงดงขาจะเป็นแบบลายๆเนาะ อันนี้แค่ว่าเหลืองจะแบบว่าแบบว่าเหลืองสีเข้มเนาะ
สีเข้มเนาะ
ออกเหลืองส้มเนาะ
นี่ ค่ะ
ระโงกเหลืองครับ ดอกเดียวเนาะ
<laughs> ที่ละสองสามดอกเนาะ หมูใหญ่ยังไม่เจอเลยค่ะ
เห็ดผึ้งขาลายครับผม กำลังได้เก็บเนาะวันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวรอลุ้นเบิ้งพี่น้อง ว่าจะได้ดอกไข่ใหญ่ๆหรือเปล่า นี่ครับ เจอแล้วครับทุกคน ขาอ้วน
โอ้ย สมบูรณ์ขนาด
สองบานหนึ่งจูมครับ เมื่อวานเราไม่ได้มาตรงนี้บ่สาวเปีย
มา
ก็มาอยู่เนาะ
มาอยู่
คือไม่เห็น
ก็ตรงที่เราเก็บเมื่อวานเนี่ยยังบานเลย ยังเหลือบานเลยค่ะ
หนึ่งจูมครับ ออกก็เห็นแล้วโงกผีเบื่อเลยทุกคนเลย เขาเก็บทิ้งเนี่ยนี่ เนาะ
ตะเปียนเนี่ยแหละเขี่ยล้มเมื่อกี้ เขี่ยเห็ด
ป๊าดเห็ดแดงหนา ดอกงามขนาดเลยครับ ดอกหนาสมชื่อเลยเด้อ
ดอกนี้เอาได้หรือเปล่า
อีกสองดอกครับ เห็ดผึ้งขาลายครับ
มีหนอนบุ้งด้วย
ตอนแรกบ่าวไทยว่าจะเก็บเลย แต่ว่าขามันสวยแน่นอน เห็ดผึ้งขาลายครับ ป๊าดดูขา ออกด้วยกันกับเห็ดแดงเลยเด้อ เห็ดแดงก็แบบดอกสวยเลย สองดอกครับ เห็ดผึ้งเลือด แถวนี้ดอกสมบูรณ์เนาะ เห็ดผึ้งน้ำอ้อยดอกแรกของวันครับ เอาละครับทุกคน ได้เก็บเห็ดผึ้งดำละ
ป๊าดขา
ดอกสมบูรณ์ดีมากเลยเนาะ
ค่ะ
ออกกับเห็ดอะไรเนี่ยสาวเปีย
เห็ดผึ้ง เหมือนเห็ดผึ้งเปรี้ยว
สองดอกครับ อีกดอกหนึ่งเด้อทุกคน ดอกสมบูรณ์ดีมากเลยครับ ขากำลังงามเลยเนาะ
ค่ะ
เห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ สองจูมบ่สาวเปีย
ค่ะ ป๊าดขา
มีแต่ขายาวๆเนาะ และไม่ได้ขาเล็กนะครับ
ขาอ้วน
ขาแบบอ้วน
อืม นี่ จริงๆป่ะ โอ้ย ขายาวขนาด เมื่อวานสาวเปียไม่ได้ลงมาเนาะเดินไม่ไหวปวดขา
สามดอกครับ
โอ้
ปาด
ย ขาไหม
สอนเด้พี่น้องเอ้ย อยู่บนโพนดอกหนึ่งเด้อ
เบิ่งที่ลาบ่าวไทย ดอกน้อยสิเป็นหยังขาบักยาว
ไม่ใช่มีอีกบ่ รอยเหยียบบ่
มี อือ
มีแต่มีแต่ดอกสวยๆเลยนะครับ
กำลังแกงเลยพอดีแกง
เห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ สองดอก ออกที่เป็นแปลนเลย ปาดดอกอ่อนได้นี่ กี่ดอกสามดอกปะ
สามดอก
หมู่หนึ่งเนาะ มีแต่ดอกงามๆเลยครับ ปาดขาแบบใหญ่
ป๊าด แน่นขนาดเด้อขาเนี่ย
รุ่นเนี่ยแกงแซ่บเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เออทุกคนเอ้ยจนบ่าวไทยกับสาวเปียได้เข้ามาดอนห้วยโดนอีหยังล่ะ เห็ดแดงบ่ปาด ว่าจะถ่ายบรรยากาศเล่นเลยนี่จะอัปเดตตะกร้าให้พ่อแม่พี่น้องดูกัน โอ้ยคักขนาด นี่ เลยครึ่งตะกร้ามาแล้วเนาะเห็ดผึ้งสารพัดเห็ดผึ้งครับผมใครผึ้งเห็ดละโงกตะกร้าบ่าวไทยก็เห็ด ดินเห็ดละโงกบานเนาะ
ค่ะ
วันนี้เห็ดอืดมากเนาะสาวเปีย
เดินไปไหนก็ไม่เจอ
บ่าวไทยกับสาวเปียเดินจนว่า ไปครับ ดอกเหลือตาเขาเนาะ
ค่ะ
พวกพี่พวกอ่าพวกเอ่ยพวกแม่ใหญ่เขาหากันจนหาเสร็จแล้วเนาะ บ่าวไทยกับสาวเปียเข้ามาเล็มพอได้คลิปครับ เอาดอกเหลือตาเด้อพี่น้อง งามขนาดเนาะสาวเปีย
ค่ะ ป๊าด
บาด สองดอกครับ พอได้เล็มอยู่เนาะ
ป๊าด ติดกันด้วยนี่
ดอนห้วยโดนนี่มันดอนเห็ดผึ้งเลือดเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ปกติบ่าวไทยกับสาวเปียเข้ามาไม่ถึงนะครับ ถ้าเกิดเห็ดแถวดอนพระเหลืองแถวคอกวัวมีเนาะ
ค่ะ ไม่ได้เข้ามาหรอกค่ะ ถ้ามีเหตุฝั่งนั้นเนาะ
วันนี้เห็ดทางมากเนาะ งามเลยครับผม เห็ดผึ้งขาลายครับ ออกกับเห็ดแดงอีกแล้วเนาะ
ค่ะ
เห็ดแดงตรงนี้ก็มีแต่สวยๆเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เห็ดแดงหนาครับหรือว่าเห็ดแดงน้ำหมาก ดอกสวยสีสวยดีขนาดครับผม
ดอกนี้ไม่ได้ค่ะ
ป๊าด สวยมากเลยครับทุกคนเอ้ย เต็มเลยครับทุกคน เห็ดผีเบื่อ ดอกสวยดีนะครับแต่ว่ากินไม่ได้นะครับ พ่อแม่พี่น้องคนไหนไม่เคยมาหาเห็ดก็เห็นเห็ดหน้าตาแบบนี้ก็อย่าเก็บมากินนะครับผม เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับมาดูยอดได้ยอดหมานของบ่าวไทยกับสาวเปียวันนี้ครับผมหมานคือเก่าเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เต็มตะกร้าอยู่ครับผมตะกร้าใบใหญ่เหมือนเดิมตะกร้าใบใหญ่ใบหมาน เห็ดตาก็จะมีเห็ดละโงกขาวเนาะเห็ดละโงกเหลืองเห็ดละโงกแดงดงเห็ดผึ้งเลือดหรือเห็ดผึ้งขาลายเห็ดผึ้งดำเห็ดผึ้งน้ำอ้อยเห็ดแดงหนาหรือเห็ดแดงน้ำหมากเห็ดหน้าหวานครับผมแล้วก็เห็ดหลังเขียวเห็ดขาวดินเห็ดก่อหน้าแห้งครับก็จะเป็นสารพัดเห็ดดินเลยแล้วก็เห็ดละโงกขาวบานเห็ดละโงกแดงบานก็มาล้นตาครับทุกคน ตะกร้าใบใหญ่นะครับไม่ได้ใบน้อยนะครับ หมานอยู่เนาะสาวเปีย
ค่ะ
เห็ดก็ยุบเนาะ บ่าวไทยกับ บ่าวไทยกับสาวเปียก็เดินหาจนว่าครับวันนี้เดินแถวดอนหัวรถแถวดอนพระเหลืองแถวคอกวัว จนได้เข้ามาแถวดอนห้วยโดเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เห็ดไม่มีเลยครับถ้าไม่ว่ารอแดดอีกสักสองสามวันเนาะ ก็ถ้าแดดอีกสักสองสามวันนี่มีลุ้นครับทุกคนเพราะว่า วันก่อนฝนไม่ได้ตกเนาะแต่ว่าเมื่อวานนี่ตอนเย็นนี่จักยังไงแล้วครับทุกคนพายุว่าจะหมดก็ยังไม่หมด หรือว่าฝนตกเฉยๆก็ไม่รู้ครับแต่เมื่อวานฝนตกหนักมากมาที่ป่าก็ชุ่มเนาะ
ค่ะ
ทางก็เละอยู่ครับทางข้างล่างเดินบ่าวไทยกับสาวเปียเดินก็ตัวเปียกอยู่ครับเพราะว่า ใบไม้กับดินก็ยังเปียกอยู่เนาะตอนมาถึงที่ป่าอ่าที่บ้านก็ตกหนักครับเมื่อวานตกช่วงเย็น
ค่ะ
ก็ถือว่าหมาครับทุกคนเป็นที่น่าพอใจมากรอลุ้นอีกสักสองสามวันครับรอแดดเพราะว่า ป่าตอนนี้ชุ่มไม่รู้จะชุ่มยังไงแล้วครับถ้ามีแดดก็เห็ดก็จะอาจจะคักอยู่เนาะสาวเปีย
ค่ะ
ก็ คลิปของวันนี้นะครับทุกคนก็เป็นคลิปของวันที่สิบห้านะครับเดือนมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพิกัดก็บ่าวไทยกับสาวเปียก็ได้บอกไว้ตอนต้นคลิปนะครับหมายป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยขาอำเภอบุญญฤกษ์จังหวัดอุบลราชธานีครับผม สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไปช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆพวกผมนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ